เจอแล้วกกหนึ่ง
เอาทางใต้ก่อนพี่น้อง ทางสูงยังสิจองเอา อันนี้อยู่เหง้ามันอันนี้ นี่ มันก็ได้อยู่
เจอต้นสูง โอ้ เต็มยอดเลยพี่น้อง ป๊าด เพียบ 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 มา มา มา
มาจับ มาจับ
ป๊าด ต้นเดียวคุ้มเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย งาม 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 แสดงว่าเขาบ่เห็นนี่
เออ ต้นนี้ค่อยเอาไปจำ มากับยายน้อยปีกายปีก่อนแล้วก็เอาอยู่นี่ มาหาดอกกระเจียว
แต่ว่าปีนี้มาเอาก่อนยายน้อย
โอ้ย สุดยอดเลย
มา มา
คักๆ เนาะ เอ้ย เอา อลังการขนาดพี่น้องเลย
จับไปเลย งามคัก
โอ้ พี่น้องเอ้ย เจอต้นเดียวเท่านั้นแหละนี่
มาเด้อ มาเก็บนำกันจ้า
ไฟลวกมันเนาะ
สะออนคักพี่น้อง ต้นนี้มาแบบฟุกๆ
ที่ว่าไฟไหม้หมดแล้วทีแรก
ต้นนี้เก็บแล้วได้อยู่ประมาณครึ่งกิโล คิดว่า งามเด้ เห็นผักหวานงามๆ แบบนี้แหละคิดฮอดพี่น้อง ให้มันออกคักๆ ก่อนเนาะ มันออกคักๆ จั่งโทรเอาพี่น้องมาเก็บ เก็บผู้เดียวพี่น้อง มันก็เลยนานแล้ว ให้อ้ายพลกองลงมาให้ อ้ายพลกอง สาวมุ้ยเป็นคนเก็บจ้า มันหลาย คันเก็บสองคนก็สิแล้วเร็วอยู่ ต้นมันสูงได้นี่ กองลงมาได้ พุ่มนี้งาม เก็บเต็มไม้เต็มมือ ท้องกระหองละ
ผลงานต้นเดียว มันได้หลายคักว่ะ สุดยอดเลย
งามคัก
งามเนาะ เมื่อย แดดเริ่มฮ้อนละ โอ้ย
นี่
ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะ
แม่น
แม่นมันออกใหม่ก็อย่า นี่แค่มาเจาะมาซ่อมด้วยนี่ คือบ่ได้ตั้งใจมาหาดอกครับ บ่ได้คิดว่ามันสิได้ปานนี้ เพราะว่าเฮามาเจาะมาซ่อมเบิ่งเนาะ เอ้ย ก็พอดีมันได้ก็โอเค พอได้แกง พอได้กิน <laughs> โอ้ย งามๆ ครับ งามๆ เอา มื้อใหม่จั่งว่ากันใหม่ วันนี้มันฮ้อนล่ะ สายพอแฮงล่ะ มื้อนี้ก็น่าสิส่ำนี้เนาะ
จ้า
เอา คลิปนี้ก็มันๆ ครับ
สวัสดีค่ะ ปิดคลิปเลยจ้า
สวยๆ สวยๆ สวย